และสำหรับวันนี้นะคะ วันอังคารค่ะเป็นคิวของคุณภูนะคะ ขอต้อนรับคุณภูกลับสู่หน้าปัดวิทยุสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีครับคุณปูเป้
นะ เราก็ห่างหายกันไปเดือนหนึ่งนะคะคิดถึงคิดถึง
อืมเช่นกันครับแหมเช่นกันคุณปูเป้เราคิดถึงไม่ต่างกันเลยนี่เข้าประเด็นพอดี
ค่ะ อ่ะ ใช่ ฉะนั้นวันนี้การกลับมาหลังจากที่หายไปเดือนหนึ่งเนี่ยคุณครูเตรียมหัวข้อที่บอกว่าจะอยู่ร่วมกับคนที่คิดต่างจากเราได้อย่างไรนะคะ แน่นอนการที่ทุกคนจะมาคิดเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้ เช่นอ่าชอบพรรคนั้นพรรคนี้เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา
อืม
หรือเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนเช้าตรู่ปูเป้ก็ได้โซเดสมีการปะทะคารมกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ เราไม่ทราบมาก่อนคุณภูว่าเขาเป็นคนที่ homophobe หรือว่าเหยียดเพศ
อื ม
คือปูเป้ก็แค่แบบว่าพิมพ์ว่าเอออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปูเป้มีเพื่อนเป็น ชาวสีรุ้งเยอะใช่ไหมคะ
อื
แล้วคือ
ม
เขาก็มาใช้ถ้อยคำแบบหยาบคาย แล้วก็บอกว่าไม่ต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังเลยนะ แล้วก็ใช้คำหยาบคายมาก เราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเธอ พิมพ์ข้อความหยาบคายอย่างนี้มา เราก็แค่แบบเออแล้วเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาอะไรยังไง
อืม
เขาก็บอกว่าทีหลังก็ไม่ต้อง พิมพ์มามี F word อะไรบ้าบอกกระแตกมากมายปูเป้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค
ว้าว
คนแบบนี้เราเราไม่เสียเวลาไปเปลืองน้ำลายถกเถียงด้วย เพราะว่าคุณมีความคิดที่รังเกียจ รสนิยมรสนิยมความรักหรืออะไรก็ตามแต่ปูเป้ก็เลยจัดการบล็อกนางไปเลยค่ะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้คือในชีวิตเราเนี่ย ถ้าเกิดคนที่มันอยู่ในโลกไซเบอร์เราบล็อกได้คุณภูแต่
อืมอืม
ถ้าชีวิตประจำวันสมมุติในที่ทำงานสังคมทั่วไปที่เราต้องเจอคนที่มันคิดต่างอะไรอย่างเงี้ย เราจะอยู่กับเขายังไงอะคะ
อืมผูกโยงได้ดีครับคุณเป้อ่าเขาเป็นชาติอะไรนะครับ
เป็นชาวอเมริกัน
อืมโอเค
อืมแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ในความคิดของปูเป้ว่า เอ๊ะ หลังจากที่ ดอนัลด์ ทรัมป์ได้ซึ่งหนึ่งในนโยบายของเขาเขาก็ไม่ชอบอ่า
อืม
ชาวเกย์หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกฮึกเหิมหรืออะไรว่าอ๋อ Donaldด์ ทรัมป์ได้เราก็สามารถที่จะใช้คำด่าทออะไรอันนี้ปูเป้ไม่ทราบจริงๆเพราะว่า
อืม I see
รู้จักกันมาหลากหลายปีไม่เคยเจอในมุมนี้ของเขามาก่อนอืม
ว้าว อืมอืมน่าสนใจมากอ่าอันนี้ครับเป็นประเด็นที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอ่าน่าจะเป็นอังคารนี้และอังคารหน้าอยู่แล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสนุกแล้วก็จะลงลึกกว่าอ่าครั้งอื่นๆที่คุยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ spiritual เลยหรือว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณแต่สนุกนะครับเพราะว่าจิตวิญญาณกับจิตวิทยามันก็เรื่องคล้ายๆกันทีนี้ทำไมผมถึงจับประเด็นนี้ขึ้นมาใช่ครับมันไม่ใช่แค่การเมืองอ่าที่เป็นที่เราเห็นเห็นกันอยู่ของอเมริกาที่เป็นเหมือนประเทศที่ถูกแยกเลยแต่ว่าโลกเนี่ยเหมือนจะถูกแบ่งเป็นฝ่ายซะแล้วนะครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายที่เชื่อเรื่องโลกร้อนฝ่ายกับฝ่ายที่ไม่เชื่อนะครับหรือว่าประเทศไทยนะครับก็จะมีมาตลอดแหละครับไม่ว่าจะประเทศไหนที่จริงอ่ะก็จะมีความอ่าคิดต่างแล้วแน่นอนว่าเราสามารถจะยืนยันได้เลยว่าความคิดต่างนี่แหละที่เป็นตัวที่เมื่อไม่มีการยอมรับเกิดขึ้นจะทำให้เกิดสงครามความโหดร้ายทุกรูปแบบแล้วก็ความรุนแรงนะครับทุกรูปแบบเลยเพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆแล้วเป็นตัวที่สำคัญมากแล้วก็อย่าไปคิดว่ามันอยู่ไกลตัวนะครับไอ้ที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับหรือว่าอยู่ในองค์กรเดียวกันหรือเนี่ยคุณเป้กับเพื่อนเนี่ยถ้าเราอ่ะคิดต่างหรือมีเพื่อนที่คิดไม่เหมือนเราแล้วเราแบบไม่รู้วิธียอมรับหรือเขาเองไม่รู้วิธีเนี่ยรับรองครับว่าเละแล้วมันก็จะลามเพราะว่าสงครามภายในก็คือสงครามภายนอกครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สงครามผมเคยพูดไว้ว่าสงครามภายนอกเป็นเพียงการแสดงออกของสงครามภายในนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะมาดูกันทีละตัวเลยนะครับว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถที่อยู่ร่วมกับคนที่คิดต่างกับเราได้หรือทำให้เขาแบบ รู้สึกโอเคกับเราหรือเราโอเคกับเขานะครับ
ค่ะ
เอาล่ะ วิธีที่หนึ่งนะครับคือเราต้องขั้นตอนที่หนึ่งพูดผิดเราต้องเข้าใจก่อนว่าความต่างสร้างความงามนะครับอันนี้อันนี้เป็นอันที่เจ๋งมากหลายคนไม่รู้ว่าในธรรมชาติเนี่ยครับ ในแทบจะทุกที่เลยเนี่ยสิ่งที่ทำให้ ตรงสิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะบริเวณนั้นนะครับหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเจริญเนี่ยคือความต่างนะครับที่ประกอบขึ้นเป็นสิ่งนั้นพูดแล้วจะงงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบว่าในระบบนิเวศนะครับที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เสมอเลยครับจะเป็นระบบนิเวศที่จริงๆแล้วมีสัตว์อยู่หลากหลาย พันธุ์นะครับหลากหลายสปีชีส์พูดง่ายๆอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเอาระบบนิเวศมาสองระบบอาจจะมีหลายอย่างที่ที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าระบบนิเวศนี้เป็นทะเลระบบนิเวศนี้เป็นป่านี้เป็นภูเขาอะไรบลาบลาแล้วแต่แต่นักวิทยาศาสตร์พบว่าทุกครั้งเลยครับว่าอย่างเช่นในป่าดงดิบอย่างเงี้ยป่าดงดิบเนี่ยจะมีสัตว์อยู่หลายสายพันธุ์มากป่าดงดิบเนี่ยอึดมากนะครับคือไม่ไม่ไม่ไปไม่ถูกทำลายง่ายๆแล้วก็
ค่ะ
พูดง่ายว่าเจริญงอกงามแล้วก็ มีมีการให้ value หรือคุณค่ากับโลกในทางด้านทรัพยากรนะครับเยอะมากแต่ว่าระบบนิเวศไหนที่มีสิ่งมีชีวิตแค่สายพันธุ์เดียวสองสายพันธุ์หรือว่ามีพืชแค่สายพันธุ์เดียวแป๊บเดียวเลยครับล่มนะครับคือแบบรวบหายไปเลยนะครับไม่ต่างจาก คนนะครับจะสังเกตว่าอ่ะอย่างเช่น พรรคนาซีแต่ก่อนของฮิตเลอร์อย่างเงี้ยเขาก็พยายามทำให้คนเนี่ยเหลือประเภทเดียวนะครับหรือว่าสายพันธุ์เดียวก็คือที่เขาเรียกว่าอารยันอะไรเงี้ยนะครับแล้วเป็นยังไงก็แป๊บเดียวครับไม่ประมาณสักเนี่ยห้าหกปีในในช่วงที่เอาจริงเนี่ยนะครับก็ถูกแบบหายไปเลยนะครับก็คือแบบคนก็ไม่ชอบนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครอยากให้โลกมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจมากก็คือเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมีลูกนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยจะแต่งงานหรือมีลูกเนี่ยนะครับแล้วก็มันเป็นจริงสำหรับสัตว์ทุกชนิดนะครับถ้าเราเนี่ยมีการผสมพันธุ์หรือว่ามีการมีเอายีนไปประกอบนะครับกับคนที่ยีนคล้ายๆเราอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องก็แต่งงานกันหรือว่า
ค่ะ
ญาตินะครับก็เป็นแบบนะครับแต่งงานกันเป็นแฟนกันมีลูกเนี่ยลูกที่ออกมาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะป่วยนะครับหรือว่าเป็นโรคต่างๆแต่ที่น่าสนใจมากคือถ้ายิ่งนะครับแล้วนี่เป็นจริงนะครับยิ่งยีนยีนที่เราไปผสมด้วยเนี่ยต่างจากเรามากเท่าไหร่ ถ้าเกิดเรื่องอื่นๆเนี่ย factor อื่นเราออกไปนะครับเอาสมการอื่นออกไปเนี่ยถ้ายีนต่างลูกจะยิ่งแข็งแรงและลูกจะยิ่งเจริญครับคือน่าสนใจมากเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าลูกครึ่งนะครับคนที่อ่าเนี่ยเห็นพ่อแม่แตกต่างกันมากหรือว่าเนี่ยไทยฝรั่งไทยนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับไปผสมกันเนี่ยเห็นไหมฮะลูกครึ่งออกมาหน้าตาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมอยากจะฝากไว้เป็นอันดับแรกนะครับว่าในสวนที่สวยงามที่สุดและในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่แข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตจริงๆแล้วไม่ใช่ที่บริเวณหรือสิ่งสิ่งนั้นมันเหมือนกันหมดแต่มันต่างกันแต่มันอยู่ร่วมกันได้ถ้าเราเข้าใจตัวนี้อันดับหนึ่งปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าเออจริงๆความต่างสร้างความงามและความเจริญนะแต่จะทำยังไงให้ยอมรับได้เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะ มาคุยกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้ทราบแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างผสมผสานกันแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เหมือนแบบสีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคุณภู
อืมใช่แล้วครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเมื่อกี้มีหลายตัวอย่างแต่ว่ามีตัวอย่างสุดท้ายเรื่องสีที่คุณเป้พูดก็ดีครับอ่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือในตัวเราเองคือในในกระเพาะของเราเนี่ยอ่าหลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามันมีแบคทีเรียอยู่หลายชนิดนะครับอ่าแต่ว่าใครที่มีแบคทีเรียอยู่แค่ชนิดเดียวในกระเพาะเนี่ยนะครับจะเป็นโรคเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงแต่ยิ่งมีแบคทีเรียหลายประเภทอยู่ในกระเพาะเราจะยิ่งแข็งแรงทีนี้หลายคนก็รู้แล้วว่าวิทยาศาสตร์มันว่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าเอ่อทำไมถ้าถามลงไปแล้วว่าทำไมมันถึงได้อ่าเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงได้มีความดีของมันนะครับความต่างก็เพราะว่าเอาละมาเรื่องใกล้ตัวแล้วนะครับ สองเมื่อกี้หนึ่งความต่างสร้างความงามสองก็คือคนที่คิดต่างกับเราครับที่จริงเนี่ยเขามาทำให้ความคิดเห็นของเราเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเราจะรู้จักตัวเองเพราะคนอื่นนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนิดนึงหมายความว่าสมมุติว่าอ่ะเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นของระหว่างคุณเป้กับเพื่อนเนี่ยพอเพื่อนเขามาทำอ่าแสดงความอ่า
หยาบคาย
หยาบคายแบบนั้นนะครับอืมเราเองก็แน่นอนละเราไม่ชอบไม่มีใครชอบหรอกครับผมก็ไม่ชอบแต่ว่าถ้าเรามองแบบให้แบบลงไปแบบลึกๆเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามาช่วยบอกเราว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไง เขาว่ากันว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแล้วของทุกอย่างมันถูกจัดไว้ด้านขวาหมดเราก็ย่อมไม่รู้ว่าทางซ้ายของห้องมันมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าถ้าเห็นภาพชัดก็คือว่านั่นแหละถ้าทั้งกระดาษนะครับมันมีแต่สีขาวแน่นอนว่าภาพมันก็จะลงอะไรไปในนั้นไม่ได้หรือมีแต่สีดำหรือมีแต่สีเหลืองแต่เมื่อไหร่ที่มันมีสีอื่นปุ๊บอย่างนั้นแหละครับเราถึงจะสร้างภาพอื่นได้แน่นอนว่าเรา วาดนะครับภาพสีเหลืองโดยใช้แต่สีเหลืองและกระดาษสีเหลืองด้วยไม่ได้มันจะต้องมีสีแดงขึ้นมาเพื่อจะตัดปุ๊บกับสีเหลืองแล้วมันถึงจะสร้างภาพอื่นขึ้นมาได้และยิ่งมีสีเยอะภาพนั้นก็จะยิ่งมีมีมิติและมีความชัดเจนความคิดเราก็เหมือนกันครับถ้าเราเจอแต่คนที่คิดเหมือนกันหมดสมมุติว่าเราเราเนี่ยอ่าวันๆเนี่ยอยู่ในสังคมที่แบบว่าพูดอะไรคนก็แบบเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยร้อยคนอย่างเงี้ยเราเนี่ยความคิดเราเองจะไม่แข็งแกร่งขึ้นครับเพราะเราจะไม่รู้วิธีที่จะอ่าปกป้องมันเราจะไม่รู้วิธีที่จะมองอีกมุมนึงมามองความคิดตัวเองว่าเออนะฉันคิดอย่างนี้อ๋อไอ้แบบนี้มันไม่ดีเพราะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าเราควรจะไปคิดเหมือนกับคนคนโน้นที่คิดไม่เหมือนเราแต่ว่าให้ลองขอบคุณเขาดูครับขอบคุณเขาที่เขาเนี่ยมาทำให้เราเห็นจุดยืนตัวเองแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันแข็งแกร่งขึ้นเพราะแรงต้านนะครับอย่างเช่นนะฮะกล้ามเนื้อนะครับมันถูกต้านนะครับมันถูกฉีกมันถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมันถึงได้มีกล้ามเนื้อที่เจริญเติบโตนะครับในส่วนของหัวใจแล้วก็จิตใจเราก็เหมือนกันเพราะเราเผชิญความยากลำบากเพราะเราเผชิญความทุกข์เราถึงได้เป็นคนที่เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นความคิดเราก็เหมือนกันครับถ้าความคิดของเรามันไหลไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่ไม่มีใครมาขัดเนี่ยความคิดเราแล้วก็อุดมการณ์ของเรามันก็จะไม่แข็งแกร่งแต่เมื่อไหร่มีคนมาตีมาขัดมาอะไรเงี้ยมันทำให้ความคิดนั้นของเราอุดมการณ์ของเราเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วเราก็รู้จักตัวเองมากขึ้นงั้นเราก็ต้องขอบคุณเขานะครับนี่คือตัวที่สองทีนี้มาดูตัวที่สามนะครับก่อนจะพูดตัวที่สามเนี่ยผมขอให้คำคมไปอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคำคมที่งดงามมากจริงๆเป็นของแม่ผมเองนะครับแม่ผมบอกว่าความแตกต่างทำให้โลกมีสีสันและสวยงามแต่ความแต่การไม่ยอมรับความแตกต่างต่างหากที่ทำให้โลกเกิดความเกิดสงครามและความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับว่าปัญหานะครับอันนี้อันนี้อยากให้จำไว้สำคัญมากนะฮะปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความต่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่เราเนี่ยไม่ยอมรับ ความต่างนั้นที่ใจของเรานะครับไอยอมรับเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมแพ้นะครับผมพูดไว้ก่อนเลยไม่ได้แปลว่าเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนฮูเป้มาบอกว่าโอ๊ยแบบนู่นนี่ไม่ชอบอ่าเพศที่สามไม่ชอบเกย์ไม่ชอบนู่นนี่แล้วเราก็โอเคยอมรับไม่เถียงไม่อะไรไม่ใช่นะครับขอให้จำไว้ว่าการยอมรับเนี่ยคือใจเราเองเนี่ยไม่ฟูมฟายไม่มานั่งแบบนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงแล้วมัวแต่เกลียดโกรธเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนหรือคนที่คิดต่างจากเราเขาไม่ได้รู้เรื่องหรอกครับคนที่ทุกข์เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวต่อไปที่ผมอยากจะเสริมเป็นตัวเป็นตัวแบบตัวพิเศษขึ้นมานะครับว่าเวลาใครมาคิดต่างจากเราแล้วเราเกลียดเขาอ่ะเขาไม่ได้มารับรู้อะไรนะครับเราเองนี่แหละที่ทุกข์เหมือนที่ผมพูดอยู่เสมอว่าเกลียดเขาเราทุกข์เมตตาเขาเราสุขเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์นะครับประสงค์นะครับสอนไว้ดีมากท่านบอกว่าเวลาใครคิดต่างจากเราเนี่ยนะครับอย่าไปแผ่แม่เบี้ยให้เขาเลยแต่ให้แผ่เมตตาให้เขาถามว่าเราแผ่เมตตาให้เขาทำไม เพราะว่าถ้าเกิดเรานะครับเมตตาเขาเมื่อแล้วเราเป็นสุขมันไม่ใช่แค่เรามีความสุขอย่างเดียวแต่เราเนี่ยจะหาวิธีนะครับที่จะทำให้อุดมการณ์หรือความคิดของเราเนี่ยนะครับมันเจริญงอกงามได้เพราะเราจะเอาเวลาที่เหลืออยู่นะครับเหลือจากความเอ่อไม่ต้องไปนั่งเกลียดชังเขาเนี่ยเราจะเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยคุณเป้อาจจะพูดเรื่องนี้นะครับในในสมมุติว่าในรายการวิทยุอื่นๆนะครับหรือว่าพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังหรือว่าเขียนโพสต์เรื่องนี้ได้ด้วยความเมตตาแต่ถ้าวันๆเรายังนอนไม่หลับเลยเพราะเราไปเกลียดเขาเนี่ยรับรองว่าสุขภาพเราเองเสียตายเร็วอีกแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปสร้างอุดมการณ์นี้ให้แข็งแรงขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยนะครับนอกจากแผ่เมตตาให้เขาแล้วจงเรียนรู้ที่มาของความต่างนะครับหมายความว่าผมอยากให้คุณเนี่ยศึกษาว่าความต่างนั้นมาได้ยังไงคุณเป้ทำได้ดีนะครับที่บอกว่าเออเนี่ยสงสัยเป็นเพราะ Donald ทรัมป์อ่าอาจจะมีส่วนที่ทำให้เขาเนี่ยฮึกเหิมมากขึ้นในการที่จะแสดงเหตุผลของตัวเองหรือเราจะคิดไปว่าอ๋ออาจจะเป็นว่าตอนเด็กๆเขาถูกสอนมาอย่างนั้นนะครับเขาถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเขาอาจจะเคยถูกทำร้ายโดยคนที่เป็นคนที่เป็นเพศที่สามก็ได้นะครับเรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงลึกแต่ว่าผมอยากจะฝากไว้ก่อนจบช่วงที่สองว่ายิ่งเราเข้าใจและศึกษาว่าที่มาของความต่างของเขาเนี่ยมันมาอย่างไงเนี่ยเราจะเริ่มรู้ครับว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเกิดมาแล้วก็อยากจะเป็นคนที่ชั่วร้ายนะครับเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ศึกษามุมมองที่แตกต่างไปเขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คิดเหมือนกับเราหรือว่าเปิดโลกกว้างออกหัวใจเขามันก็ยังแคบอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวมีเคล็ดลับอื่นๆสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้นะ
อ่านะคะก็คือคิดต่างอะคิดได้แต่ไม่ใช่ว่าพอเห็นว่าสิ่งที่เราคิดต่างแล้วเราไม่ชอบสิ่งนี้นะคะอย่างเช่นกรณีไปทำร้ายเพศที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่าไปทำเลยเพราะว่ามันหนึ่งผิดกฎหมายด้วยสองคุณอาจจะติดคุกติดอะไรสามไม่มีใครมองคุณเป็นคนดีอยู่ดีๆไปบ้าไล่เกลียดคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปทุบตีทำร้ายแกล้งคนนู้นคนนี้นะคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วซึ่งผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าว่ามันทำได้ยากไอ้การที่เราจะไปเข้าใจเขาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนั่นแหละคือเราระงับการกระทำไว้ก่อนให้ปล่อยวางที่ใจแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวเคล็ดลับตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใช่ค่ะ
We love to share.
สำหรับเบรกสุดท้ายนี้นะคะเรามาพูดคุยกันต่อค่ะหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยเราจะอยู่ร่วมกับคนที่คิดต่างกับเราได้อย่างมีความสุขในสังคมได้อย่างไรเชิญคุณครูค่ะ
ครับอ่าก็สำหรับตัวนี้นะครับผมอยากจะสรุปไว้ว่าอย่างนี้นะฮะว่าในส่วนของความความเมตตาที่เราเข้าใจเขาอ้อแล้วก็ข่าวดีก็คือว่าจริงๆเราสามารถจบได้ภายในอาทิตย์นี้เลยนะครับพอดีเลยนะครับก็คืออย่างนี้ครับคนที่เขาเชื่ออะไรหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยครับพอเราคิดหรือเชื่ออะไรปุ๊บเนี่ยโดยกลไกทางจิตวิทยาและสมองแล้วเราจะไม่ชอบจะไปหาความคิดเห็นที่ต่างจากนั้นเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็กระอักกระอ่วนมากอย่างเช่นสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับอชอบ ฮิลลารีคลินตันสมมตินะครับสมมติ
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยถามว่าเราเนี่ยจะไปดูสุนทรพจน์ของ Donald ทรัมป์ไหมยากมากครับแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้นะครับหรือจะไปศึกษาชีวิตเขาไหมหรือจะพิมพ์ไหมว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างหรือจะไปนั่งติดตามไหมว่าเออจริงๆแล้วเขาก็มีส่วนที่มันงดงามในตัวเขาเหมือนกันนะก็ไม่ครับและในทางกลับกันก็เช่นกันคนที่ชอบอ่า
ค่ะ
Donald ทรัมป์แล้วเกลียดฮิลลารีก็จะไม่มานั่งดูหรอกว่าฮิลลารีเนี่ยหรือว่ามานั่งอ่าเนี่ยศึกษาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรทำให้เขาเป็นอย่างนั้นมานั่งดู speech อื่นๆของเขานะครับเราจะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือเราเนี่ยนะครับจะศึกษาและ หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วเพื่อนคุณปูเป้เขาจะศึกษาและหมกมุ่นอยู่กับความเกลียดชังนะครับหรือความไม่ชอบหรือเหตุผลว่าทำไมเพศที่สามถึงไม่ดีหรือว่าถึงถึงได้ไม่ไม่สมควรนะครับที่จะดำรงอยู่นะครับแล้วเขาเนี่ยพอเขามาพอคุณปูเป้พูดอะไรที่แตกต่างเขาก็จะปิดกั้นเห็นไหมครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะให้เราหนึ่งนะครับเข้าใจว่าเวลาใครเนี่ยเขาแบบดูแบบโอ้โหแบบทำไมมันคิดออกมาได้ยังไงวะแบบนี้นะครับหรือว่าแบบโอ้โหนี่ทำไมทำไมความเชื่อของเธอหรือว่าอ่าอ่าไอ้มุมมองของเธอมันทั้งแบบทุเรศแล้วมันก็โหดร้ายขนาดนี้ก็ขอให้เข้าใจตัวนี้เลยครับแม้แต่เรื่องแบบง่ายๆเรื่องเด๋อๆอย่างเรื่องแบบสมมุติว่าน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยมันเคยมีงานวิจัยพบว่าถ้าเราเชื่อนะครับว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเราจะ search ใน Google เฉพาะคำว่า why coconut oil is good ทำไมน้ำมันมะพร้าวถึงดีแล้วเราก็จะนั่งอ่านว่าทำไมน้ำมันมะพร้าวดีแต่คนที่ไม่เชื่อก็จะ why coconut oil is not good ทำไมน้ำมันมะพร้าวไม่ดีแล้วก็จะนั่งอ่านแล้วสองคนนี้ก็จะมาเถียงกันแต่วิธีการก็คือว่าจริงๆเราต้องถามว่าเราต้อง search ลงไปใน Google นะครับว่า น้ำมันมะพร้าวดีหรือไม่ดีหรือ why coconut อ่า is coconut good oil อ่า is coconut oil good or bad โทษทีครับในชีวิตเราก็เหมือนกันครับเราเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะมีความอ่ามีหัวใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยแล้วผมก็ฝึกทำอยู่บ่อยๆนะครับคือผมเนี่ยลองศึกษาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมไม่ชอบหรอกนะครับไอ้คนที่คิดแบบเนี้ยหรือผมไม่ชอบหรอกไอ้คนคนเนี้ยผมไม่เชียร์แต่ผมอยากจะรู้ว่าเอออยากรู้ที่เขาพูดอะไรบ้างแล้วบางครั้งนะครับทำให้ผมเนี่ยมีความเมตตามากขึ้นจริงๆคือผมเห็นอีกมุมหนึ่งของเขาว่าโอ้ตายแล้วจริงๆเขาก็เป็นแค่แบบเด็กน้อยคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็มีหลายๆอย่างในชีวิตเขาที่นำเนื่องมาถึงจุดนี้หรือผมก็จะเห็นว่าเออจริงๆไอ้สิ่งสิ่งนั้นหรือไอ้คนคนนั้นเนี่ยเขาก็มีบางมุมนะที่โอเคซึ่งไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเชียร์เขาหรือไปกระโดดหอมแก้มเขาแต่มันแปลว่าเราเองเนี่ย จะมีชีวิตที่มีความสุขได้มากขึ้นแล้วถามว่าความสุขมันสำคัญยังไงก็คือนี่เลยครับความสุขจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมากขึ้นจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าเรามัวแต่มีความทุกข์อย่างที่บอกเราก็จะไม่มีกำลังที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก่อนจากกันที่จะฝากไว้เป็นตัวสำคัญที่สุดครับคือ ความคิดนั้นต่างแต่ความรู้สึกนั้นไม่ต่างครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมต้องอธิบายโดยการทำให้เห็นภาพว่าผมเนี่ยเคยมีคนศาสนาอิสลามนะครับมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็จริงๆผมยอมรับแล้วก็มีเพื่อนนะครับทุกศาสนาแล้วก็ ผมผมชอบนะครับความแตกต่างอยู่แล้วทีนี้เขาก็มาถามว่าเนี่ยคนเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ยังไงนะครับผมก็บอกเขาเลยว่าในห้องนี้มีคุณที่เป็นคนสัมภาษณ์มานั่งอยู่เป็นอิสลามสามคนแล้วผมเป็นพุทธนะครับคือผมชอบครับเรื่องของพุทธผมก็บอกเลยว่าแต่ไม่ว่าในห้องนี้จะมีกี่ศาสนามานั่งรวมกันนะ ถ้าเกิดเรามองไปนอกหน้าต่างแล้วมีคนจุดพลุสวยๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะยิ้มแล้วเราก็จะมีความสุขพร้อมกันทุกคน แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆมีระเบิดลงมาตุ้มหรือว่ามีคนเอาปืนมากราดยิงถ้าเลือดคุณออกเนี่ยเลือดคุณสีเดียวกับผมถ้าคุณอ่าถ้าเกิดมีระเบิดมาลงแล้วเกิดอ่าสงครามอะไรณขณะนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะแพนิคหรือตกใจเหมือนกันนะครับความโกรธความเกลียดความเสียใจดีใจเนี่ยมนุษย์ทุกคนมีเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำให้เราโกรธหรือเกลียดหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยอ่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเช่นคุณอูเป้อ่ากับเพื่อนคุณอูเป้เนี่ยแน่นอนว่าคิดเรื่องเพศที่สามเนี่ยไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วความรักที่เรามีต่อสิ่งที่เรารักเนี่ยมันเป็นความรักเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันหรือว่าเวลาที่เราเชื่อในพระเจ้าคนละองค์นะครับแน่นอนครับว่าพระเจ้าเนี่ยเราเรียกพระเจ้าชื่อต่างๆกันหรือเราอาจจะไม่เชื่อในพระเจ้าก็ได้แต่ไอความต้องการที่จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะเชื่อหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะมีเป็นที่พึ่งเนี่ยแน่นอนว่าความต้องการนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกันผมเคยเขียนบทความไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับยังไม่เคยเราไปเอาลงที่ไหนผมเขียนบทความนี้ชื่อว่า Indistinguishable Tears หมายความว่าน้ำตาที่ไม่แตกต่างคือจริงๆแล้วเราเนี่ยมองข้ามจุดนี้กันไปเสมอครับว่าต่อให้เราเนี่ยมาตีมาฟันกันเนี่ยด้วยด้วยด้วยความเชื่อหรืออุดมการณ์ที่ต่างกันแต่ไอ้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เคยต่างกันเลยเมื่อไหร่เราย้ำตรงนี้ตัวเองบ่อยๆว่านะครับความรู้สึกเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อมนุษย์ผมเชื่อเลยครับว่าเราเนี่ยจะมีการยอมรับความแตกต่างที่มากขึ้นได้เพราะว่าณวันนั้นหลังจากคนอิสลามคนนั้นเขาสัมภาษณ์ผมเสร็จเนี่ยเขาก็ยิ้มเลยเขาบอกว่าเออจริงนะความรู้สึกเราไม่ต่างความคิดต่างหากที่ต่างผมจึงให้เป็นคำคมปิดท้ายอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าความคิดเราจะต่างกันแค่ไหนความรู้สึกในใจของเราเหมือนกันเสมอ จำไว้ครับว่าความรักของเราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อเราแม้สิ่งที่เรารักมันจะไม่เหมือนกัน หน้าที่งดงามหน้าที่สวยงามมันเป็นหน้าที่สวยได้เพราะมีตาหูจมูกปากนะครับถ้าเกิดหน้าใบหน้าหนึ่งมีแต่จมูกทั้งหน้าหรือมีแต่ตาทั้งหน้าหรือมีแต่ปากทั้งหน้าหน้านั้นอัปลักษณ์แน่นอนผมขอให้คนทุกคนนะครับอยู่ร่วมกันเหมือนใบหน้าที่สวยงามคือต่อให้เราเป็นจมูกตาปากหู ที่มีหน้าที่ต่างกันและมีลักษณะต่างกันแต่เราทำงานร่วมกันออกมาเป็นใบหน้าที่เรียกว่าสังคมไทยหรือว่าโลกใบนี้ที่งดงามได้ แล้วก็สวยงามได้ เชกเช่นเชกเช่นที่สัจธรรมมันควรจะเป็นนะครับ
นะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปโน้มน้าวว่าเชื่อแบบนี้กินรสหวานสิอร่อยที่สุดรสเค็มมันเหยไม่ไม่ไม่ต้องไปจูงใจอะไรขนาดนั้นต่างคนก็ต่างมีความชอบมีความคิดของตัวเองได้นะคะเพียงแต่ว่าก็ลองศึกษาทำความเข้าใจหน่อยว่าที่มาที่ไปทำไมคนเขาถึงคิดอย่างนี้นะคะจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขวันนี้ขอบคุณคุณภูมากๆนะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับคุณเป้สวัสดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันสวัสดีค่ะ